ปอดอักเสบหอบหืดวัณโรค สูบฝุ่นจัดๆ PM 2.5
ก็ช่วยได้
ช่วยเพิ่มออกซิเจนในการไหลเวียนของเลือด มันเป็นของเพื่อนผมเอง Beta X คือตัวนี้อ่ะคือเขาบอกว่ามันมีส่วนผสมของกระชายขาวโรคที่แบบเราหายใจลำบากจากการแบบพวกเป็นหอบอย่างเงี้ย
หายใจลำบากล้าง ปอด
มันเข้าไปแบบว่ากระตุ้นสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็การทำงานของเม็ดเลือดขาวให้ดีขึ้นช่วยเพิ่มออกซิเจนในการไหลเวียนของเลือดให้ดีขึ้น
คนที่สูบบุหรี่หรือว่าสูบฝุ่นจัดๆหรือว่าอยู่ทาง
ฝุ่น PM
2.5 ก็ช่วยได้
PM 2.5 เป็นแบรนด์แรกที่เพื่อนไว้ทำออกมาได้ว่ามันน่าจะตรงโจทย์กับคนยุคนี้อยู่นะเพราะว่า
2.5
มันตรงไปที่เล็งเป้าไปที่ปอดเลยอ่ะ
ใช่แล้วคือคนแบบ
เล็งเป้าไปที่ปอดเลยอ่ะ
ช่วงเนี้ยก็ห่วงปอดตัวเองแหละเอาว่าง่ายๆมีอย.ไหมมีอะไรไหมนี่มีอย.
จดแจ้งเรียบร้อย
ชัดเจนนะทุกคน
ใช่
นี่
1กล่องมี10เม็ดตกเม็ดละประมาณ49 บาท
9 บาท
กินวันละ 1-2 แคปซูลหลังอาหาร
หลังอาหาร
ใช่หลังอาหารค่ะถ้ากำลังที่จะดูแลปอดตัวเองนะคะวิตามินที่จะช่วยดูแลปอด Beta X นะคะเพิ่มออกซิเจนในการไหลเวียนเลือดช่วยบำรุงรักษาล้างปอดและวัณโรคเห็นไหมหอบหืดป้องกันผนังปอดติดเชื้อแล้วก็ที่สำคัญคือคนที่หายใจลำบากนะคะช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในการทำงานเม็ดเลือดขาวเนี่ยที่สำคัญคือสารสกัดจากกระชายขาวซึ่งมีวิจัยมาแล้วนะว่ากระชายขาวน่ะช่วยยับยั้งไวรัส ไวรัสเอาง่ายๆช่วยยับยั้งไวรัสได้จริงนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่ามีกระชายขาวเป็นหลักในนั้นก็คือบอกเลยว่าใครที่กำลังจะดูแลปอดทุกท่านอยู่นะคะไม่ว่าจะแบบเคยป่วยมาแล้วหรือยังไม่ป่วยหรือว่าดมสูดดม PM 2.5 นะคะหรือว่าสูดดมมลพิษฝุ่นควันหรือว่าดูดบุหรี่จัดนะคะ Beta X นะคะเอาไปทานนะคะช่วยดูแลปอดของเราให้แบบกลับมาคลีนได้นะจ๊ะ